สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี Isuzu Metro
ค่ะ
วันนี้มาสองคัน เทาเลมโบ
ใช่ค่ะ
ข้างหลังก็สองคัน
ใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วข้างหลังก็เป็นตัวอะไรที่เซอร์ไพรส์นะฮะอ่าเป็นตัวเรียกอะไรนะ
ค่ะ บริการใช่ค่ะ
บริการ อ่าบริการส่งถึงที่
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคือจุดดีของ Isuzu Metro นะฮะจุดดีเลยครับก็อ่าส่งถึงบ้าน
ใช่ค่ะ
อ่าครับผมวันนี้พี่เจี๊ยบมาสองคัน
ค่ะ
อ่ะมีลูกค้าที่ไหนเนี่ย
เป็นรุ่นเดียวกันทั้งสองคันเลย
สองคันเลย
อ่า ใช่ค่ะ เป็นรุ่นเดียวกันก็คือ แคปโฟร์ตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด
อ่าเป็นคืออีกคันหนึ่งเตี้ยน้อย
นี่ ใช่ค่ะอีกคัน
อีกคันหนึ่งเตี้ยเยอะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
แต่รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี รู้สึกว่าโทรมาอยากได้โช้คดี
ถูก
ครับก็เป็นโช้ค Profender คือทั้งหน้า mono ทั้งหลัง sub tank
ใช่
อันนี้ดีแน่นอนครับการันตีเนาะ
ใช่ค่ะถูก
เอาลำนี้ก่อนดีกว่าอ่าลำนี้ครับ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะ
ลำนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่านี้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับทุกคนตัวนี้เป็นตัวอ่าเทาเลมโบเทาเลมโบจะบอกก็คือลำนี้ไม่ไม่ชอบเตี้ยมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ชอบเตี้ยมาก
เน้นบรรทุกด้วย เน้นใช้งานด้วย
อ่า ก็ดีนะครับก็ดีนะฮะใครที่แบบเออใช้งานปุ๊บจริงๆแล้วล้อโรงงานมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่แค่ใส่ล้อแล้วก็โหลดลงมานิดหน่อยครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว เก้าหก วี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าเก้าหก วี ครับก็เป็นล้อดำครับสเปคล้อเก้าครึ่งสิบครึ่งครับตรงรุ่นเลยตรงรุ่นเลยคือทุกคนจะดูสังเกตว่าเฮ้ยปุ๊บเอกลักษณ์ของเจ้าเลนโซ่นะฮะตัวนี้เลยน็อตแดงแล้วก็คือนี่เลยเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นเป็นสติกเกอร์แดงก็คือเป็นเลนโซ่นะฮะของเลนโซ่แม้กระทั่งจุ๊บลมก็เป็นเลนโซ่เลย
อ่า ใช่
อ่ารัดด้วยยางไทยครับสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดลำนี้น่าจะเป็นหนึ่งสามไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งจุดห้าสามค่ะ
อ่า อ่าหนึ่งจุดห้าแล้วก็หลังสามครับคือสเต็ปแบบใช้งานรูดได้จริงนะครับแบบนี้เนาะอันนี้ไปส่งที่ไหนพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้ลูกค้ามารับค่ะ ลูกค้าอยู่ในกรุงเทพกันนี่เองไม่ไกล
อ๋ออยู่ในกรุงเทพอ่าโอเคครับอันนี้ก็นี่เลยครับจบหล่อเหมือนกันนะฮะก็อ่าขอบคุณ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี น้าด้วยนะครับที่เลือกเอ่อไว้ใจซื้อกับเมเมโท
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
อ่ามาให้น้าแต่ง อ่าครับผมไปจบหล่อเออ
ไป คันนี้ต่อเลย
ลำนี้อีกหนึ่งลำครับลำนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากครับลำนี้อ่าชอบสเต็ปหน้าสองหลังสี่
ใช่ค่ะ
อ่าหน้าสองหลังสี่ครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวล้อซาก้า
ใช่
อ่าตัวซาก้าก็เป็นตัวหกรูตรงรุ่นครับรัดด้วยยางดีเซนติครับสองสี่ห้าสี่ห้าข้างหลังจะเป็นสองแปดห้าสี่สิบครับตัวนี้โหลดหน้าสองหลังสี่
ค่ะ
โหลดหน้าสองหลังสี่แต่ว่าอย่างนี้น้ำบอกนะครับลำนี้มีใส่โช้ค
ใช่
ทั้งหน้า mono
ข้างหลังเป็นซับแทงค่ะ
ทั้งหลัง sub tank ข้างหลังตัวท็อปสุดในกระบะบอกได้เลยใครอยากจบตัวไหนตัวไหนแต่ว่าน้ำมั่นใจว่าอีซูอ่ะถ้าใส่ ตัว sub tank ดีสุดแล้ว
ใช
อ่าครับผมก็จะเป็นอ่า
่
step เดียวกับรถผมครับ
อ่า
เฮ้ยทำไมรถผมโหลดมาเตี้ยๆทำไมมันขับนิ่ม
อ่าใช่
อ่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่โช้ค
ที่โชคค่ะ
ครับผมแล้วก็มีใส่ฝากระโปรง
อ่า
ทรงเอ
ช่ำๆกันเลย
อ่า คันนี้ไปส่งไหมพี่เจี๊ยบ
คันนี้ค่ะส่งค่ะก็มีนบุรีเองไม่ไกลใช่ค่ะมีนบุรีเองใช่
อ๋อมินบุรี หลา ไปส่งยังไงพี่เจี๊ยบ
ก็สไลด์
โอ้ นี่ครับทั้งหลังเลยครับ
อ่า
ทั้งหลังก็เป็นสองคันเลยนะฮะมาเดี๋ยวดูสไลด์ครับนี่นะครับข้อดีของการซื้อรถกับอีซูเมโทร
ต้อง
นี่เลย ลำนี้นะฮะก็จะเป็นรถของพี่หนุ่ยพี่เจี๊ยบเองนะฮะคันนี้ก็ส่งจริงๆไกลๆก็ได้นะ
บริการให้ ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ
กรุงเทพปริมณฑล
ได้หมดหรือจะเป็นที่ไหนได้หมด
นี่ครับคือข้อดี ส่งปุ๊บรับรถมาจากโชว์รูมเลยครับสไลด์มาทำที่ร้านผม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วก็สไลด์กลับ
ใช่
แล้วก็สไลด์ไปให้คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
รับรองได้คือหลักโลไม่ขึ้นแน่นอนนี่เลยก็คือข้อดี
ค่ะ
ได้เปรียบแน่นอน
ใช่ค่ะ
ส่วนลำนี้นะครับก็จะเป็นตัวสไลด์ที่เป็นกล่องของขวัญ
ใช่
ใหญ่มากครับบอกได้เลยใหญ่มากเห็นว่าเดี๋ยวก็ต้องมีไปส่งที่โคราช
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดินทางกันทุกวันเลยนี่
อ่า อ่าครับผมนี่เลยครับก็ อ่ามั่นใจได้ครับอ่าใครที่จะซื้ออีซูนะ เนี่ยเอาเห็นตรงเนี้ยเมื่อเช้านี่สไลด์มาให้นะเที่ยงเที่ยงสไลด์มาให้นะสองคันเลยครับ
ค่ะ
ของจริง
ใช่ของจริง
อ่าก็ฝากไว้ด้วย เอฟซีใครที่แบบอยู่ไกลจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่อยากให้รถอ่าไม่อยากให้เราขับ
ถูกต้องไม่อยากให้รถช้ำเนาะแบบเลขกิโลขึ้น
อ่า อ่าอ่า ใช่อ่าเราสไลด์ให้เลยครับอ่าครับผม
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
สองลำเบาๆแล้วก็พร้อมสไลด์กลับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าครับผมก็ฝากไปด้วยครับ ฝากไปด้วยแล้วกัน อีซูเมโทรออนไลน์ นี่เลยเท่าที่เห็นวันนี้ก็สไลด์มาสอง
ค่ะ
อ่าครับผมมีสไลด์มาสไลด์กลับรถเราไม่ได้ขับแน่นอน
ถูกต้อง
เลขไมล์ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าไม่อันตรายแน่นอน
ถูกต้อง
อ่าครับผมก็วันนี้สองคัน
ค่ะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากครับ
ขอบคุณน้ำมนต์มากค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับขอบคุณเอฟซี นะด้วยนะครับ